สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ วันนี้พาเพื่อน FC นะครับมาเบิง วัสดุเพาะปลูกนะครับเห็ดฟางกองเตี้ยนะครับ ซึ่ง เป็นกากมันนะครับ กากมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งจะมีหลายอย่างนะครับ จะมี กากล่างนะครับ แล้วก็ เป็นกากดินนะครับ แต่ที่นิยมก็จะเป็นกากดินนะครับนำมาเพาะนะครับเห็ดฟางกองเตี้ยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อน FC มาเบิ่งว่าการเลือกแบบใดนะครับ โดยรวมแล้วเห็ดฟางกองเตี้ยนะครับที่จะเหยียบบล็อกนะครับหรือว่าจะเฮ็ดแบบเทราดนะครับ แนะนำก็คือให้ใส่ กากมันใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยว เรามาเบิ่งนำกันนะครับ ว่ากากมันนี่เลือกแบบใดนะครับ โดยกากมันก็จะมีเปลือกดินนะครับ แล้วก็มีเศษของหัวมันนะครับ หัวมันสำปะหลังนะครับ ลักษณะนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนผมจะถ่ายเพื่อน FC เบิ่งนะครับ เป็นกากไม้นะครับ ความร้อนจะได้นะครับ ตัวนี้เขาจะเอาความร้อนเป็นหลักนะครับ ในการเพาะเห็ดฟางนะครับ ครับนี่เป็น กากมันสำปะหลังนะครับ ที่ เขาสีนะครับ สีหัวมันนะครับทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดหัวมันนะครับ ก่อนที่จะ เขาตะแกะตัวนี้เขาตะแกรงร่อนนะครับ แล้วก็ สีนะครับ ก่อนจะไปผ่านกระบวนการในการหั่นแล้วไปตากนะครับ เป็นหยังคือต้องเลือกกากมันใหม่นะครับ ครั้งแรกที่ผมทดลองใส่กากมันเก่าอ่ะ ความร้อนจะบ่ค่อยได้นะครับ บ่ได้เลยครับ การออกจะ ระยะสั้นนะครับ เพราะว่า เขาต้องการความร้อนนะครับ เปลือกไม้เนี่ยสี ความร้อนจะหลายนะครับเนี่ย เพื่อน FC เบิ่งนะครับ เหมาะสำหรับนำมาเพาะนะครับนี่ตัวนี้ผมจะ เหยียบเป็นบล็อกนะครับ เป็นรุ่นเก่าตัวนี้จะออกดีนะครับสำหรับเทราด การดูแลให้น้ำจะค่อนข้างยากนะครับ อาจจะเน่าได้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะเฮ็ดแบบวง แบบบล็อกครับ แบบบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ บล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ จุดหลักๆนะครับ ก็คือเฮาควรจะเลือกนะครับ เลือก กากมันนะครับ มันสำปะหลังนะครับ เป็นกากไม้นะครับ เป็นกากไม้ ในกากไม้จะดีมากครับ แล้วก็ ฟ้าวเฮ็ดนะครับ เพราะว่าความร้อนเขาจะเบิดไป แล้วก็อย่าเอาไว้ดนนะครับ เพราะว่าเชื้อราตัวอื่นจะขึ้นนะครับ ถ้าได้มาแล้วก็ รีบเฮ็ดนะครับ นี่ก็จะเป็น วัตถุดิบอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่นำมา ปรับใส่นะครับ ซึ่งราคานะครับ ราคาแต่ละท้องที่หรือว่าท้องถิ่นจะบ่คือกันนะครับ สำหรับที่ผมซื้อมาก็โดยรวมก็จะอยู่ที่ตัน 150 นะครับ แต่บางโรงก็ 200 ครับ บางโรงก็ 300 แต่ว่าจริงๆ ถ้ามาตรฐานเลยอยู่โรงแป้งนะครับ อยู่ที่ 150 บาทนะครับ เป็นกากดินนะครับ และจะมีกากล้างนะครับ 200 นะครับ จะเบากว่านี้ครับ แล้วก็เหมาะสะอาดกว่านี้ เหมาะที่จะไปเฮ็ดฟางโรงเรือนนะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีกากแป้งนะครับ สีขาวๆ นะครับ จะมาสามารถผสมอาหารสัตว์ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่มาเลี้ยงโคขุน หรือว่ามาเป็นส่วนผสมของอาหารแพะนะครับ นั่นก็อีกตัวหนึ่ง มีสามกากนะครับ และทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยู่ที่ความเหมาะสมนะครับ ความเหมาะสมของท้องถิ่นนะครับ ว่ามีบ่นะครับ ถ้าเพื่อน FC บ่มีกากมันก็ใส่ฟางได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดการเพาะเห็ดฟางจากฟางอีกรอบหนึ่งให้เพื่อน FC อยู่ครับ เพราะว่าแฟนคลับหรือว่า FC บอกว่าหากากมันยากนะครับ อยากให้เฮ็ดฟางกองเตี้ยโดยฟางนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้ควบคู่กันกับเฮ็ดกากมันจากมันสำปะหลังโดยใส่กากดินนะครับ จั่งใดก็นี่มาเบิ่งวิธีการเลือกครับ คือเลือกกากใหม่นะครับ กากใหม่แล้วก็บ่มีเชื้อราติดนะครับ แล้วก็บ่เปียกนะครับ เพราะว่าลักษณะของถ้าเปียกมากจะเกิดเชื้อรานะครับ ตัวนี้ผมก็บอกพี่เขาตักในส่วนที่ว่าดูแห้งๆ เนี่ยครับ ความร้อนจะเยอะมากเลยครับนี่ ครับผม จะมีเศษมัน เปลือก และก็ดินสามส่วนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เลือกกากใหม่นะครับ เลือกกากใหม่ พยายามเลือกกากใหม่นะครับ ครับผม เลือกกากใหม่ กากเก่านี่เชื้อราจะหลาย เคสที่ผ่านมาผมใส่กากเก่ามีทั้งรานะเขียวนะครับ ราขาว แล้วก็ไรก็หลายครับ ไรเกิดขึ้นไวนะครับ แล้วก็จะมีราสนิม ฉะนั้นแล้วเฮาการเลือกวัสดุในการเพาะนี่มีความสำคัญนะครับ ครับผม จั่งใดก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อน FC และเกษตรกรนะครับ ที่สนใจเรื่องการเพาะเห็ดฟางโดยใส่กากมันสำปะหลังนะครับ หรือว่ากากดินนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศาด้วยครับ สวัสดีครับ